สวัสดีค่ะ หนูนางสาวกมลชนก ฟองจันคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ห้องหกเลขที่ เก้า ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องเนื้อเยื่อพืชค่ะ เนื้อเยื่อของพืชนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทหลักค่ะ ตามความสามารถในการแบ่งเซลล์ค่ะ หนึ่ง คือเนื้อเยื่อเจริญค่ะ และ สอง คือเนื้อเยื่อถาวรค่ะ เนื้อเยื่อเจริญนะคะ มีลักษณะนะคะ ประกอบไปด้วยเซลล์ที่มีผนังบาง นิวเคลียสขนาดใหญ่ แวคิวโอลขนาดเล็กหรือไม่มีนะคะ และมีความสามารถในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้ตลอดเวลาทำให้พืชเจริญเติบโตได้ค่ะ ซึ่งเนื้อเยื่อเจริญนะคะ สามารถจำแนกตามตำแหน่งได้ สาม ตำแหน่งค่ะ หนึ่ง เนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายค่ะ พบที่บริเวณปลายยอดและปลายรากค่ะ ทำหน้าที่นะคะทำให้พืชยืดสูงขึ้น และรากลงลึกเข้าไปในดินนะคะ เป็นการเจริญแบบปฐมภูมิค่ะ และสองนะคะ เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อนะคะ พบที่บริเวณเหนือข้อหรือโคนของปล่องในพืชบางชนิดนะคะ เช่นหญ้า ส่วนมากจะพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ทำหน้าที่นะคะทำให้ปล่องยืดตัวขึ้นค่ะ และสามนะคะ เนื้อเยื่อเจริญด้านข้างนะคะ หรือว่าแคมเบียม พบเป็นวงตามแนวขวางของลำต้นและรากค่ะ ทำหน้าที่นะคะทำให้พืชอ้วนขึ้นนะคะ มีการเจริญเติบโตออกตามด้านข้างค่ะ เป็นการเจริญแบบทุติยภูมิค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเนื้อเยื่อถาวรนะคะ ลักษณะของเนื้อเยื่อถาวรนะคะ เกิดจากการที่เซลล์จากเนื้อเยื่อเจริญพัฒนาไปทำหน้าที่เฉพาะอย่างนะคะ ไม่สามารถแบ่งเซลล์ได้อีกค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ การแบ่งย่อยนะคะ แบ่งตามหน้าที่นะคะ ได้เป็นสามระบบค่ะ เราก็จะไปดูทั้งสามระบบกันเลยค่ะ ระบบที่หนึ่งนะคะ ระบบเนื้อเยื่อผิวนะคะ หน้าที่หลักนะคะ ป้องกันส่วนต่างๆของพืชค่ะ เนื้อเยื่อที่สำคัญในระบบนี้นะคะ เอพิเดอร์มิสนะคะ เนื้อเยื่อชั้นนอกสุดนะคะ ที่ปกคลุมทั้งลำต้นรากและใบนะคะ มีการสร้างสารเคลือบนะคะ ที่เรียกว่าคิวทินนะคะ เป็นชั้นคิวติเคิลเพื่อลดการสูญเสียน้ำค่ะ และต่อมานะคะก็คือเพอริเดิร์มนะคะ เป็นเนื้อเยื่อที่เข้ามาแทนที่ อีพิเดอร์มิสในพื้นที่ที่มีการเจริญเติบโตทุติยภูมิค่ะ แปลว่าต้นไม้มันใหญ่ขึ้นนะคะ แบบว่ามันอ้วนขึ้นนะคะ ประกอบด้วยนะคะ คอร์คแคมเบียน คอร์คแคมเบียม คอร์ก และพาเรนไคมาของคอร์กค่ะ และระบบที่สองนะคะ ระบบเนื้อเยื่อพื้นค่ะ หน้าที่หลักนะคะ ทำหน้าที่อื่นๆนะคะ ที่นอกจากการลำเลียงและหุ้มป้องกันค่ะ เช่น การสังเคราะห์แสงสะสมอาหารและค้ำจุน เนื้อเยื่อสำคัญสามชนิดนะคะ หนึ่งนะคะ พาเรนไคมานะคะ เซลล์ที่มีผนังบางมีชีวิตนะคะ ทำหน้าที่หลากหลายที่สุด เช่น สังเคราะห์แสงสะสมอาหารและช่วยในการหายใจ สองนะคะ คอเลนไคมา เซลล์ที่มีผนังหนาไม่สม่ำเสมอนะคะ มีชีวิต ทำหน้าที่ค้ำจุนส่วนที่กำลังเจริญเติบโต เช่น ก้านใบอ่อน และ สาม สเกอร์เลนไคมานะคะ เซลล์ที่มีผนังหนาและแข็งมากนะคะ มักจะตายเมื่อเจริญเต็มที่ ทำหน้าที่ค้ำจุน และให้ความแข็งแรงค่ะ เช่น เส้นใยและเซลล์หินค่ะ และระบบสุดท้ายนะคะ ระบบที่สามนะคะ ระบบเนื้อเยื่อลำเลียง หน้าที่หลัก ลำเลียงน้ำ แร่ธาตุ และอาหาร เนื้อเยื่อสำคัญ ไซเลมลำเลียงน้ำและแร่ธาตุขึ้นจากรากไปสู่ส่วนต่างๆของพืช ประกอบด้วย เทคีดและเวสเซลอิเลเมนต์ค่ะ สอง โฟลเอมนะคะ ลำเลียงอาหารหรือว่าน้ำตาลนะคะ ที่ได้จากการสังเคราะห์แสงไปยังส่วนต่างๆของพืช ประกอบด้วย sieve tube member และ Companion Cell ค่ะ สุดท้ายเราก็จะมาสรุปกันค่ะ เนื้อเยื่อพืชมีทั้งแบบที่แบ่งได้คือ เนื้อเยื่อเจริญ เช่น apical lateral meristem หรือการเจริญเติบโตส่วนปลายและด้านข้างนะคะ และแบบที่ทำหน้าที่เฉพาะคือเนื้อเยื่อถาวร ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม ระบบ คือ หนึ่ง ผิวสำหรับป้องกัน สอง พื้นสำหรับค้ำจุนและสังเคราะห์แสง หรือสะสม และ สาม นะคะ การลำเลียงสำหรับการขนส่งน้ำและอาหารค่ะ ขอบคุณค่ะ